ทุกคนใครมา ใครอะ
หลายปัจจัยครับ ถ้าหน้าฝนก็จะงานน้อย
มาจากไหน
ก็จะงานเยอะ
เนี่ย
เศรษฐกิจบ้านเศรษฐกิจ
มาหาจีบสาวบ่
งั้นเวลา
มาหาจีบสาวบ่
แต่ถ้ามีทุนสักล้านสองล้าน
ใครวะ
ก็ไม่มีปัญหาครับ อาจจะซื้อ
ไอ้ยายาเล็งเล็งนั่นเล็งนี่กันไอ้ยะ
ยังมองไม่เห็นเราเลย
ไอ้ยะไอ้ยะ เอ้า โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอามองอีก เดี๋ยว โอ้มาแต่ใส่ลูกพี่
ไม่สั่งข้าว
ฮะ
สั่งข้าว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่นั่งเลยนั่งเลย
เลี้ยงเหรอ
นั่งก่อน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 เย้เลี้ยงเอาตังค์มาที่ไหน
เลี้ยง
เลี้ยงเอาตังค์มาที่ไหนมีร้อยหนึ่ง ไปไหนนี่
ลูกตุ๊กแกไม่โกมีตังค์
โอ้นี่ครับ ไปขี่รถเล่นอีกแล้วหาลองหาสาวใช่ไหมนี่ ฮะ ดูอ่ะ อย่ากินร้านสาว รถก็ไม่ขับเท่าเก๋อะไร
ขับรถมาน่ะ
หกโลนะเขาให้ไปขับหกโล
ขับทำไมมีคนขับเลยเนาะ
โน แล้วรถพี่วิ่งอยู่ไหน
วิ่งอยู่กระสัง
ยะทำไมเดี๋ยวนี้หลอดวะกนนงกนหนวด <laughs> จะไปไหนนี่ พี่จะไปไหนนี่ ฮะ
ไปนนเจริญ
ไปทำไมนนเจริญ
หาเสียเบียร์
ไปหาเสียเบียร์อู้ได้แล้วครับ ครับผมเท่าไหร่ครับ
ไหนบอกเองอยู่
หกสิบบาทตรงนี้แหละสายเป็ดเข้าไปตรงสายเป็ด เจอเลย
กินข้าวบ่กินข้าวบ่
ครับผมตอนข้าว
ไปหาเลย
ได้
ขึ้นบ่อบ่
ครับอะ
ขึ้นบ่อบ่
ขึ้นบ่อขึ้นบ่อ
ลั่นไหม
ลึกประมาณแปดเมตรอะ จริงๆอุ้ยโคตรลั่นเลยแปดเมตรเนาะไม่ลั่นยังไง
ลั่นไหม ใครขับหกล้อ
ฮะเสเกาะเสเกาะ
ฮะ
เสเกาะ
เกาะไหนวะ
ตึกเกาะน่ะน้ำแข็ง ไปก่อนนะลูกพี่ มาหาจีบทรงจีบสาวอีกแล้วเสียวุฒิ ไปเรามากับไอ้เต้ยครับ ทำงาน เนี่ย ไปโอ้ยอย่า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  ได้เห นี่ครับอยู่กับเต้ยประสาทซิ่งครับวันนี้โอ้โห ได้กับข้าวไปให้ทีมงานแล้ว ไอ้บอกมันมาวันไหนไหน แรงแรง อาจารย์แรงหรอ โอ้ลมลมลม เดี๋ยวเรา หากล้องพี่จริงไหนวะ อยู่บอวะ ใช่ไหม อาคมอยู่ไหน อยู่บ่อใช่ไหม สาระ ไอสาระใช่ไหมขับมา มากับเว็บร้อยคันแรงครับเว็บร้อยคันร้าย เออไอ้ยาอย่าอย่าอุ้ยตกใจหมดเลยโอ้โหหอดมัดมือพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปบอก โอ้นักเซ็กโผล่มาอีกแล้ว วิ่งกันกระจายเลยครับงานนี้ วิ่งจนถนนพังไปเลยลูกพี่ ไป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  นี่ครับเข้านี่แหละ ไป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  ตุงได้ว่าตะตุงตุงยังไม่มาเลยตะตุงโอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ โอ้โห
เร็วกว่าเคอรี่ก็พี่นี่แหละครับ
โอ้อะไรนะ ฮะ อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
เร็วกว่าเคอรี่ก็พี่นี่แหละครับ
เรียกว่าเชอรี่
เคอรี่
เรียกว่าเคอรี่ก็พี่นี่แหละ นู นี่ครับโอ้โหถึงบ่อเรียบร้อยแล้วเอาเอาให้เสียเดวิด
เดี๋ยวค่อยให้แก
เออ โอ้ดินจะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ดินจะหมดแล้ว ตาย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 เออ เขาจะเอาดินเพิ่มอีกเก้าสิบเที่ยวจะเอาให้เขาอยู่ไซนี่พี่น้อง ฮะ จะเอาตรงไหนให้เขา เขาเอาเพิ่มอีกเก้าสิบเที่ยว หมดแค่ไหนก็หมดแค่นั้นแหละอะไรครับ แต่ตุงยังไม่มาเลย แต่ตุงยังไม่มาเลย หิวข้าวแล้วบ่ แต่ตุงยังไม่มา รอแต่ตุงก่อน ดินจะหมดแล้ว สวยเลยสระนี้ สวยเลยครับ ได้กี่เที่ยวแล้วครับ กี่เที่ยวแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้วครับ ได้สิบเที่ยว ยี่สิบ ได้ยี่สิบแล้วบ่เร็วแล้ววะ ไปลุงวิ โอ้โห มาแล้วครับ ฮะ ใคร เนี่ย นี่ครับอ๋อมาอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ไปแล้ว เหยียบแน่ลูกพี่ โอ้บ่เหยียบเลยเว้ยเจ้านี่ ฮึ ไม่เหยียบเลย ฮู้ ไม่แรงไม่แรงไม่เหยียบนี่ไม่แรงต้องเสียงดังๆถึงจะแรง ว่าใครทำทางวะทำไมอยู่ดีเนี่ย ฮะเต้ย ใครทำทางวะ ยังไม่ได้ทำสักรอบเลยนะเนี่ย ทำแต่ตอนเช้าตอนบ่ายแม่ไม่ได้ทำเลยทางแข็งแล้ว เดี๋ยวมาดูนะเซ็กครับ จะลั่นไหมเนี่ยบ่อนี้ โอ้วนไปเลยครับวนแบบนี้เลยครับ โอ้ตะตุงมาแล้ว
จอดเลยเด้อ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถไถมาเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวไปเอารถไถมานี่แหละเอาไรเข้าไปกินข้าวเสร็จก่อน
เอารถไถมาเห็นยัง
เอามาทำไม
มาดันตรงเนี้ย เองห้ามนอนเพราะว่าจะดันแล้ว
ดัน
แน่นอนแล้วเดี๋ยวกระดอเอง
ดัน
โดย
ทมใหญ่
ดันยัง
มา เนี่ยจะหมดแล้วบ่
จะหมดแล้ว
เอาอีกเก้าสิบเที่ยว
นี่ทุนลงอีกเลย
เอา อันนี้เงินมือเศร้า แล้วก็ ตำรวจให้มาอีกร้อยหนึ่ง
ตำรวจหายไหมร้อยหนึ่งโอ้ดีดี ตำรวจใจดีแต่ว่า
ตำรวจ โอ้ย
ตำรวจว่าให้ท่านบ่
เออตำรวจไว้สั่นเลย
อ๋อ ไอ้ขึ้นแข้งไว้บ่ ก็
จอดเลย
ไหนก็จอด
เดี๋ยวทักไปในแชทกลุ่ม
เฮ้ยจอดก็เดี๋ยวเอารถไถขึ้นมาก่อน
<laughs> ปอปานเขาจะได้ยิน
มาขึ้นมา
แกไม่ได้พี่ก็ขึ้นมาจอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปขนรถไถมาด้วย จอดเลยจอดเลย จอดเลยเอาเอารถหกล้อขึ้นมาด้วย
ไม่ต้องใส่
ไม่จะไปเอารถไถอยู่บ้าน โอเคโอเควีรกุลกรอกครับ
<laughs> อ้าวมาดูนะเซ็กโต
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา สีบายเซน เออ
เยอะเอ๊ะ
ลูกพี่นะ
ข้าว
เอาจอดก่อนครับจอดเลย กินข้าวก่อนลูกพี่ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย